สวัสดีค่ะพวกเรานะคะจากบริษัทอุตสาหกรรมพันท้ายนรสิงห์สินค้าพื้นเมืองจำกัดค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนี้เรามาเข้าร่วมงาน Thaifex Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์หลักที่เป็นผลิตภัณฑ์ขายดีของเราวันนี้เราพามาแนะนำเป็นสามรายการนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Cantonese สุกี้ซอสค่ะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งขายดี โดยตลาดหลักของเราจะอยู่ที่อเมริกา เอเชีย ยุโรป ตะวันออกกลาง เราไปทั่วโลกค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมของทางบริษัทเรา ตัวนี้เนี่ยทางลูกค้าจีนเนี่ยสั่งมา มากกว่า สามร้อย ตู้ต่อปีเลยครับ ส่วนตัวนี้นะฮะจะเป็น product ใหม่ ที่ออกมา จะเป็นส่งสินค้าที่ส่งออกเลยนะฮะ จริงๆบริษัทก็มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อผู้บริโภคอยู่แล้วครับผมมันเป็นความตั้งใจแต่แรกตั้งแต่ เราก่อตั้งบริษัทมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึงตอนนี้ก็ หกสิบ ปีแล้วนะฮะเราก็ยังยึดมั่นในความซื่อสัตย์แล้วก็ผลิตของที่มีคุณภาพส่งต่อถึงผู้บริโภคต่อไปครับ